400 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งทางเขื่อนเนี่ยตอนนี้ได้ประกาศแจ้งเตือนออกไปแล้ว แต่ว่าการระบายในครั้งนี้นะครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยกับทางผู้อำนวยการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับยืนยันว่าการปรับ เพิ่มการระบายน้ำในครั้งนี้นะครับจะไม่กระทบนะครับสำหรับพื้นที่ ที่อยู่ตาม ริมแม่น้ำต่างๆเพราะว่า ขณะนี้ระดับน้ำนั้นมันต่ำกว่าตลิ่งนะครับ ขณะนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเพราะว่า ระบายเพียงแค่300ถึง400ก็คือจะไม่กระทบนะครับเนื่องจากว่า ถ้าปล่อยระบายเกิน600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยถึงจะกระทบนะครับ จากที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับก็ยังคงเห็นนะครับว่าน้ำนั้นยังคงไหลระบายออกมาทางประตูทางเขื่อนที่ระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง สำหรับจุดป่าสักชลสิทธิ์แม้ว่าจะระบายในอัตรา 300-400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าได้รับข้อมูลนะครับว่า พื้นที่ ท้ายน้ำเนี่ยตามลำน้ำสาขาต่างๆของป่าสักเนี่ยที่จะไปสู่แม่น้ำทางลพบุรีสระบุรี ตอนนี้ก็มีฝนที่ตกลงมาเนี่ยทำให้น้ำตามลำคลองสาขาต่างๆมีปริมาณมากเช่นเดียวกันก็เลยจะไปสมทบกับลำน้ำจากป่าสักชลสิทธิ์ที่ระบายออกมานะครับ สำหรับน้ำที่ ไหลลงอ่างเก็บน้ำเมื่อวานนี้ประมาณ41ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับในช่วงที่มีพายุนะครับพายุเข้าช่วงพายุเตี้ยนหมู่ที่เข้ามาเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยจะมีปริมาณน้ำวันละ81ล้านลูกบาศก์เมตรวันละ100ล้านลูกบาศก์เมตรวันละ200ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็เป็นการระบายออกไปทำให้เกิดอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของทางลุ่มน้ำนะครับป่าสักแล้วก็ลุ่มน้ำของทางภาคกลางเจ้าพระยาเองนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูจุดบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปดูบริเวณ น้ำเหนือเขื่อนกันบ้างว่ามีปริมาณมากขนาดไหนจากจุดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ระบาย ออกไปนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับนี่ก็จะเป็น ประชาชนที่มาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตกปลาหน้าเขื่อน นะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสองฝากฝั่ง ที่มีการตกปลากัน สำหรับปัญหาและอุปสรรคของการระบายน้ำณเวลานี้นะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ทางผู้อำนวยการเขื่อนยืนยันนะครับว่า จะไม่กระทบกับพื้นที่ เหมือนกับก่อนที่การระบายก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำก็สบายใจได้นะครับ ตอนนี้ปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนเนี่ย พายุคมปาซุนั้นนะครับก็สลาย เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมเสียงมันดังนะครับผมก็จะพยายามแข่งกับเสียงของ สายน้ำที่ โอ้น้ำเยอะมากนะครับ ทางผู้อำนวยการเขื่อนบอกว่าระบายมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าระบายมากกว่านี้เดี๋ยวตลิ่งพัง ตลิ่งจะพังหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ริมตลิ่งมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็พังอยู่แล้ว เพราะว่าบางจุดเนี่ยบ้านเรือนของประชาชนถล่มลงมานะครับ ผมให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างจุดนี้ เราอยู่ท้ายเขื่อนนะครับบริเวณท้ายเขื่อน คุณผู้ชมครับอยากดูน้ำในเขื่อนไหมครับ ถ้าดูผมจะเดินขึ้นไปเพราะว่ามันไกลมาก มันไกลนะครับตอนนี้ผมอยู่ท้ายเขื่อน เนี่ยครับเดินขึ้นไปไกล มันสูงมากนะครับ เดี๋ยวก็ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายแล้วก็เอาลงให้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมสัมภาษณ์ทางผู้อำนวยการ ของชลประทานด้วย โอ้โหปลากระโดดหน้าเขื่อนแบบลอยตัวเลยนะครับ เห็นปลากระโดดหน้าเขื่อนแบบลอยตัวเลย มันจะมีปลาสวายแล้วก็ปลาคล้ายๆกับปลา ผมเรียกไม่ถูกว่าปลาอะไร เอาเป็นว่าประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำริมแม่น้ำป่าสักนะครับก็คือตอนนี้เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์การทรุดตัว ของริมตลิ่งที่ทำให้เกิดดินทรุดตัวแล้วก็ทำให้บ้านพังนะครับ ให้เฝ้าระวังสังเกตดินริมตลิ่งสังเกตต้นไม้ สังเกตพื้นที่บ้านของเราเพราะว่าทางจังหวัดสระบุรีนะครับตอนนี้เนี่ย ประกาศเตือน ริมแม่น้ำป่าสักที่อยู่สองฟากฝั่ง อยู่ติดกับริมแม่น้ำ30 เมตรนะครับให้เฝ้าระวัง แล้วก็ส่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปเร่งสำรวจบริเวณพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดการทรุดตัวและเกิดดินสไลด์ขณะที่ทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หลังจากที่ปรับระบายน้ำ300วันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น400แต่ก็ยืนยันนะครับว่าจะรักษาระดับน้ำไม่ให้มากไปกว่านี้เพื่อที่จะป้องกันตลิ่งไม่ให้ตลิ่งมันทรุดตัวหรือว่าตลิ่งพังนะครับ และก็การเกิดอุทกภัยรอบ2ทางเขื่อนยืนยันนะครับว่า มีโอกาสน้อยเพราะว่า ระดับตลิ่งเนี่ยน้ำมันยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่มากแล้วก็หากจะได้รับผลกระทบก็คือจะต้องระบายเกิน600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโอ้โหปลากระโดดต้องระบายเกิน600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงจะเกิดน้ำล้นตลิ่งนะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำล้นตลิ่งจะยังไม่เกิดขึ้น นะครับจะยังไม่เกิดขึ้นแต่สถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือเรื่องของตลิ่งที่อาจจะทรุดตัวนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมขออัปเดตสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะเอาที่สำ